สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง C four Curio นะคะ วันนี้ C ก็กลับมาอีกครั้งกับเกม Best Served Cold part ที่ หก ค่ะ ตอนนี้เนี่ยพวกเราได้อ่า alibi หรือหลักฐานที่อยู่ของคิเลียนแล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาตามหาข้อมูลที่เหลือใส่ช่องตารางที่เจ้าหน้าที่เมอร์เทนให้เรามานะคะ เราก็มาคุยกับลูกค้ากันต่อเลยค่ะ อุ้ย ฮึม น่าจะเรื่องไม่ดีแฮะ คลาร่านั่งอยู่ที่บาร์ แต่เธอไม่สบตากับคุณ เธอนั่งเงียบ คุณดูออกเลยว่าเธอมีอะไรบางอย่างผิดปกติ คุณโอเคไหมคลาร่า ฉันไม่อยากจะฟังดูหวาดระแวงนะ แต่มีคนอยู่ข้างนอกนั่น คนอันตรายนะ อะไรนะ ตอนที่ฉันออกไปจากบาร์เมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมา ฉัน ฉันคิดว่าฉันน่าจะถูกไล่ล่า เสียงฝีเท้าเดินเข้ามาหาฉันอย่างรวดเร็ว ฉันเลยวิ่ง คุณถูก คุณถูกไล่ตามเหรอ บางทีฉันอาจจะพูดเรื่อง บางทีฉันอาจจะพูดเรื่องนี้เพิ่มเติมทีหลัง ถ้าคุณสนใจ แต่ตอนนี้ ฉันพลาดอะไรไปบ้างหรือเปล่า โอเค ซีว่า ให้เล่าเขาก่อนดีกว่า เอาเครื่องดื่มไหมคลาร่า ขออย่าแรงมากแล้วกันเนาะ ฉันมีงานที่ต้องทำพรุ่งนี้ อืม เมาตอนเลเวลเจ็ด แต่ว่าซีเอาเบาๆให้เขาก่อนแล้วกันเนาะอ่ะ นี่รสชาติ perfect มาก อย่าให้ฉันกินเยอะเกินไปนะ โอเค อารมณ์เขาอารมณ์ดีแล้วนะคะ มา งานจริงจังกันเลย คุณเล่าให้ฉันฟังหน่อยได้ไหมว่าเกิดอะไรขึ้นตอนที่คุณถูกไล่ตามน่ะ ขอให้ฉันจัดระเบียบความคิดตัวเองหน่อย ฉันไม่ใช่เป็นคนตกใจง่ายหรอกนะ แต่ฉันรู้สึกเหมือนตัวเองเกือบจะเป็นส่วนหนึ่งของเหตุการณ์เลวร้ายจริงๆแล้วแหละ ค่อยๆพูดก็ได้ค่ะ เอ่อ ตอนที่ฉันเดินออกจากที่นี่ในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา ฉันเห็นคนกำลังจุดบุหรี่ด้วยไม้ขีดไฟอยู่ฝั่งตรงข้ามถนน ปีเตอร์เหรอ ปีเตอร์ใช่ไหม เพราะว่าเขาเป็นคนเดียวที่ใส่ใช้ไม้ขีดไฟจุดบุหรี่อะ แย่ละ อืม ไม่แต่เอเลียตก็ทำ เอ่อ ทำไฟแช็กเขาหายเหมือนกัน อืม ยากแฮะ พอเดินผ่านพวกเขาไป ฉันก็เห็นเขาคืบเข้ามาหาฉัน พอฉันรู้ตัวว่าพวกเขาพยายามหลบสายตาอยู่ให้ห่างจากแสงเนี่ย ฉันก็เลยพยายามเดินให้เร็วขึ้น แล้วพวกเขาก็เดินตามมาเร็วมากๆ ฉัน ฉันคิดว่าฉันพอสู้กลับอยู่ได้บ้างหรอก แต่แม่น้ำบูโควีนั้นเต็มไปด้วยผู้หญิงที่คิดว่าฝีมือในการต่อสู้นั้นมากพอที่จะเผชิญหน้ากับทุกอย่าง อาจารย์บอกฉันว่าวิธีที่ดีที่สุดในการป้องกันตัวคือการใช้เท้า เมื่อเธอวิ่งได้ เธอก็ควรวิ่ง พอฉันกลับถึงบ้าน ฉันก็เริ่มสงสัยว่ามันเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า ฉันหวาดระแวงไปเองหรือเปล่า และเมื่อฉันคิดที่จะติดต่อตำรวจ ฉันก็รู้ทุกคำถามที่พวกเขาจะถามทันที แล้วคุณออกไปทำอะไรอยู่ข้างนอกดึกดื่นประมาณนั้นล่ะ อืม กำลังคิดอยู่ ซีว่า ตอนนี้น่าจะถามข้อมูลเขาได้แล้วเนาะ ที่ได้มาจากโอลิเวียอีกทีนึง ฉันได้ยินมาว่าคุณเคยทะเลาะกับอาชญากรมาก่อนเหรอ อ่า เป็นอย่างนั้นเองเหรอ ใช่ แต่นั่นมันนานมากแล้วก่อนที่จะมีกฎหมายห้ามเหล้านะนะ เป็นไปได้ไหมที่พวกเขาจะเป็นคนคนเดียวกันนะ ก็เป็นไปได้ ทำไมคุณถึงสู้กันล่ะในตอนนั้นน่ะ เขาน่าจะเป็นอันธพาลไม่ก็ลูกน้องของแก๊งใดแก๊งหนึ่งนั่นแหละ เขาลวนลามฉันตอนที่ฉันทำงานที่บาร์ อ่ะ พวกเขาคิดว่าฉันเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ไม่สามารถสู้กลับได้แล้วก็ยืนตัวแข็งทื่อตอนที่เขาขู่ฉัน เพียงเพราะว่าฉันติดหนี้เขาอยู่ ถ้าเขาจะเลือกความรุนแรง ฉันก็เลือกความรุนแรงเหมือนกัน ฉันกระชากคอเสื้อของเขาแล้วลากเขาออกไปโยนทิ้งที่ถนน คลาร่ายิ้มแบบอวดดี เธอต้องการแสดงให้เห็นว่าเธอสามารถดูแลตัวเองได้มากแค่ไหน อ่า ค่ะ ฉันทำงานอยู่แถวนั้น ความเสี่ยงก็คล้ายๆกัน ถ้าฉันไม่ทำงาน ฉันก็อดตาย แล้วฉันมีทางเลือกอะไรอย่างอื่นอีกล่ะ แล้วคุณพอเห็นหน้าคนคนนั้นไหมว่าหน้าตาเป็นยังไง ฉันไม่เห็นหน้าพวกเขาเลย ในตรอกน่ะไม่มีไฟ สิ่งที่ฉันมองเห็นจริงๆคือ คนคนนั้นน่ะจุดบุหรี่ด้วยไม้ขีดไฟ แต่มันไม่สว่างพอที่จะเห็นหน้าเขาหรอกนะ อืม ไม่ค่อยมีรายละเอียดเท่าไหร่สินะ อ่ะ ตอนนี้ทุกครั้งที่มีคนเข้ามาจุดไฟใกล้ๆฉันเนี่ย ฉันก็จะเหงื่อแตกพลั่กเลย คงละละหวาดระแวงไปเองนั่นแหละ ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ระวังตัวด้วยนะคะ ถามอะไรเยอะไม่ได้เท่าไหร่แฮะ งั้นจบก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวต้องกลับไปทำงานต่อแล้วค่ะ ไว้เจอกันคราวหน้านะคะ โอเค มา อืม เดี๋ยวไล่ตามปกติเลยแล้วกัน เดี๋ยวซีไล่ตามนี้ คุยกับเวนดี้บรูคเกอร์ต่อ พวกเราเจอกันอีกแล้วนะ สายันสวัสดิ์ค่ะเวนดี้ บาร์เทนเดอร์ เธออยากรู้อะไรล่ะ เสิร์ฟเลยแล้วกัน อู้ คนนี้เมาง่ายอยู่แฮะ <laughs> เอาเครื่องดื่มไหมเวนดี้ ฉันคิดว่าเธอจะไม่ถามฉันอยู่แล้วนะ เอ่อ เขาเมาที่เลเวลสี่ อันนี้เลเวลห้าพอดี โอเค โอเค ประโยคเหมือนเดิมนะคะ เธอรู้ว่าควรจะเทเหล้ายังไง ฉันไม่เคยสงสัยในตัวคุณเลย แล้วอยากรู้อะไรอีกล่ะ โอเค อันนี้เป็นเรื่องส่วนตัวเขาเนาะ ซีว่าเข้าประเด็นเลยละกัน เขาเมาแล้ว อืม ไป เราให้เขาดื่มหนักแล้ว จัดไปเลยละกัน นักฆ่าเอลีน่านะคะ ที่รัก ฉันมีพรสวรรค์ในการอ่านใจคน และฉันต้องบอกว่ามันทำให้ฉันผิดหวังตั้งแต่ตอนที่ฉันเชื่อว่าเธอฉลาดกว่านี้แล้ว เธอเชื่อจริงๆนะหรอ ว่าผู้หญิงที่ฉลาดอย่างเอลีน่าจะคิดว่าการฆาตกรรมเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดสำหรับสถานการณ์ของเธอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังจากที่บอกกับทุกคนที่อยู่รอบๆตัวเธอว่าเธอเกลียดนาตาเลียมากขนาดไหนก่อนที่เธอจะตายนะนะ แปลว่าน่าจะเป็นคนที่มีประวัติกันนะเนาะ นาตาเลียกับเอลีน่านะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวซีต้องลองถามเอลีน่ารอบต่อไปแฮะ แต่วันนี้ดูเหมือนเธอจะไม่มา เดี๋ยวไว้พรุ่งนี้แล้วกัน มีแค่ไม่กี่ครั้งนักหรอกที่ฉันจะสนใจตอนที่เธอเล่นหมากรุก และฉันบอกได้เลยว่าเธอไม่เคยเดินหมากแม้แต่ครั้งเดียวโดยไม่พิจารณาผลลัพธ์ทั้งหมด การตัดสินใจในชีวิตเธอก็เช่นกัน มันเป็นลักษณะนิสัยที่ฉันเห็นว่าสมควรได้รับความเคารพ และบางทีอาจจะถึงขั้นอิจฉาเธอ ลองคิดดูดีๆสิ บาร์เทนเดอร์ที่รัก การกระทำของฆาตกรต่อเนื่องนั้นมีทั้งข้อบกพร่องและความเสี่ยงตั้งมากมาย คิดว่าคนอย่างเอลีน่าน่ะจะเป็นคนอย่างนั้นจริงๆนะหรอ ไม่ว่ายังไงเชื่อฉันเถอะ เอลีน่าคงหาวิธีจัดการกับนาตาเลียได้สวยหรูและมีประสิทธิภาพมากกว่าการฉีดยาพิษ เป็นวิธีที่ไม่มีวันทำให้เอลีน่าถูกข้อกล่าวหาได้ อืม อย่างน้อยซีก็ได้ข้อมูลตรงนี้ละ นี่ได้กันเรียบร้อยละ โอเค ก็เหลือแค่สองคนสุดท้ายจริงๆนั่นแหละ แต่ยังไม่รู้เหตุผล อืม เดี๋ยวค่อยว่ากันละกัน งั้นจบแค่นี้ก่อน บ๊ายบายค่ะ มา อืม งั้นคนนี้ต่อเลยละกัน ตอนนี้ผู้ต้องสงสัยจริงๆก็คือมีแค่เอเลียตนี่แหละ มา สายันสวัสดิ์ สายันสวัสดิ์ค่ะมาเรีย เราน่าจะคุยกันดีไหมนะ เอ งั้น เอาเครื่องดื่มก่อนเลยละกันเนาะ เครื่องดื่มไหมมาเรีย สักแก้วก็คงไม่เป็นไรหรอก เออเขาเมาที่เลเวลสาม อันนี้ละกัน โอ้ ดูดีมากเลย ขอบคุณค่ะ โอเค ทีนี้ เอาข้อมูลตรงไหนดีนะ ฆาตกรคิลเลียนไหมอืม อยู่ไหนเนาะนี่ไง ฉันยินดีเสมอที่จะคิดสถานการณ์เลวร้ายที่สุดของคิลเลียน เขาไม่ฉลาดพอด้วยซ้ำที่จะแต่งตัวตัวเองได้ถ้าไม่มีแม่ช่วย อืม ไม่ค่อยได้ข้อมูลเท่าไหร่แฮะ งั้นไว้แค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวต้องกลับไปทำบาร์ต่อแล้วค่ะ อ่ะ ไว้เจอกันค่ะ แล้วเจอกันค่ะ เอาล่ะ ซีว่าที่น่าจะมีปัญหาสุดน่าจะเป็นเอเลียตนี่แหละ เรารับปากเมื่อเจ้าหน้าที่เมอร์เทนส์มาละว่าเราจะต้องคุยกับเอเลียตต่อ ฉันกลับมาแล้ว อ่า และฉันอยากได้เครื่องดื่มแรงๆสักแก้ว สายันสวัสดิ์ค่ะเอเลียต อืม ต้องการอะไรจากฉันล่ะ โอเค อ๋อ นี่ไงคำตอบ เรา เขายอมตอบเราเพราะเรา เพราะเขาเมาอยู่นี่เองโอเค เอ ขั้นที่เท่าไหร่นอมาเสิร์ฟเครื่องดื่มกันเลย นี่โอเคเนาะ ใช่ใช่รีบหน่อยเถอะ โอเคขั้นที่ห้า เอเลียตไม่ชอบเครื่องดื่มที่มีผลไม้เท่าไหร่เนาะ เอ๊ะมันต้องมีอันไหนสักอันแหละที่แรงๆอ่ะ อยากได้มิ้นท์อ่ะ ประเด็นคือเขาไม่มีมิ้นท์ไง อ๋อนี่ไง mint leaf แต่ใบมิ้นท์มันมันแค่ใบมิ้นท์นะเธอ อ่า อันนี้ไหม poison drop อ่ะ เครื่องดื่มที่ดี แก้วสะอาด รสชาติชัดเจน เออโอเค ถามเรื่องอาชีพเขาก่อนแล้วกันเนาะ มา คุณทำอาชีพอะไรเหรอ เอเลียต ฉันทำงานให้กับสำนักงานทะเบียนทรัพย์สินของเขต มันเป็นตำแหน่งที่สำคัญมากในเทศบาล ถึงแม้ว่าคนธรรมดาเนี่ยจะคิดว่าฉันเป็นเจ้าหน้าที่กรอกเอกสารมากกว่า คนที่มีเจ้าหน้าที่อาวุโสที่มีอำนาจและอิทธิพลนะนะ ฟังดูน่าสนใจดีนะคะ มันช่วยครอบคลุมค่าใช้จ่ายฉัน และทำให้ฉันมีเวลาทำงานอดิเรกอื่นๆ มีอะไรจะต้องคาดหวังจากงานอีกล่ะ ฉันหาเงินได้มากกว่าคนส่วนใหญ่แน่ล่ะ งาน งั้น งั้นเงินสำคัญกับคุณเหรอ ไม่หรอก แต่ฉันคิดว่ามันเป็นเครื่องบ่งชี้คุณค่าที่ดี อืม ไฟแช็กละกัน มา ไฟแช็กบนพื้นน่ะเหรอ คนเราทำไฟแช็กหายตลอดนั่นแหละ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับฉันล่ะ เอเลียต คุณไม่สูบบุหรี่หรอกเหรอ อ่ะ ตลอดชีวิตเลย เอาเป็นว่าสูบตั้งแต่อยู่ในโรงเรียนแล้ว ซีว่าตรงนี้คงแบบเจาะจงไปหน่อย งั้นเราก็ตอบแบบนี้แล้วกันเนาะ งั้นก็ทำให้มีสองคนแล้วกันที่สูบบุหรี่นะ โอเค ตอบถูกต้อง จัดไป ฉันพยายามปรับตัวให้เข้ากับสังคมดาวโรงเรียนได้ นึกย้อนกลับไปเนี่ย จริงๆ ฉันไม่จำเป็นต้องสนใจเรื่องพวกนี้ก็ได้หรอก ฉันไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังสนุกอยู่กับการสูบบุหรี่หรือเปล่า แต่ที่แน่ๆ ฉันไม่ชอบจริงๆ คือเวลามือสั่น ตอนที่ไม่มีอะไรให้สูบ ถ้าคุณมีเคล็ดลับในการเลิกสูบบุหรี่ที่ได้ผลจริงๆ เนี่ย บอกมาได้เลย มันจะช่วยประหยัดเงินของฉันได้เยอะมาก จะคอยดูให้ละกันค่ะ อืม ตรงนี้ไม่เจาะเท่าไหร่แฮะ งั้นหนักๆเลยละกัน คุณคิดว่าฉันฆ่านาตาเลียรีดเพียงเพราะว่าคุณมีทฤษฎีเพี้ยนๆเกี่ยวกับไฟแช็กของฉันงั้นหรอ สำหรับทฤษฎีเพี้ยนๆมันทำให้คุณดูหงุดหงิดพอสมควรเลยนะ ฮะคุณอยากรู้จริงๆเหรอว่าฉันคิดยังไงกับนาตาเลียรีด ใช่ คุณเห็นฟันเฟืองในหัวของเขาหมุนไปมาขณะที่เขาจ้องมองคุณดวงตาของเขาโกรธเกรี้ยวแต่เขาไม่ได้มองมาที่คุณเขามองผ่านคุณมองไปที่กำแพงด้านหลังของคุณก่อนที่จะกวาดตาเก็บมาที่แก้วในมือของเขา เพลงเปลี่ยนแฮะอุ้ยอารมณ์เสียเลย อืมลุงงี้จัดเหล้าหนักกว่านี้ก็ดี นาตาเลียรีดเป็นนักขุดทองที่ซื่อตรงและสกปรกเธอสมควรกับสิ่งที่เธอได้รับมา เออ ค่ะหล่อนแทบจะเมาตลอดเวลาแล้วเมื่อฉันพยายามคุยเรื่องจริงจังกับหล่อนเนี่ยหล่อนก็บอกว่าฉันเป็นคนน่าเบื่อแต่หล่อนนั่นแหละที่เป็นคนตื้นเขินและไร้แก่นสาร ผู้หญิงคนนั้นนะมีเสียงหัวเราะจนกระจกแทบแตกกระจายและบทสนทนากว้างขวางราวกับต้นเบิร์ช ทำไมใครๆถึงเสียเวลาพยายามคุยกับหล่อนนะ หล่อนช่างไร้บุคลิกคนอื่นอาจจะบอกว่าฉันน่าอึดอัด <laughs> แต่หล่อนน่ะน่าเบื่อราวกับเครื่องล้างจานนั่นแหละ ผู้หญิงอย่างหล่อนน่ะไม่ทำตามกฎที่พวกเราทุกคนควรยอมรับเมื่อเข้าสู่วงการในการเดทหรอก เธอมีฐานะปานกลางธรรมดาทั่วไปนะนะในกรณีที่ดีที่สุดแต่หล่อนเนี่ยกลับยืนกรานที่จะคบหากับผู้ชายที่สูงกว่าหล่อนมาก แทนที่จะเป็นคุณนะเหรอ เขากระแทกแก้วบนเคาน์เตอร์จนมีรอยร้าวเศษเล็กๆติดอยู่ที่ขอบมือเขาเขาเช็ดออกแต่ถ้าหากเศษแก้วพวกนั้นบาดเขาจริงๆเนี่ยเขาก็ซ่อนมันไว้ได้อย่างดีแล้วทำไมจะไม่ได้ล่ะฉันเลือกที่จะคบกับหล่อนแต่หล่อนก็ยังเมินเฉยฉันทั้งๆที่คุณสมบัติของฉันก็ดีพออยู่แล้ว ฉันคิดว่าฉันได้ยินมามากพอแล้วค่ะ ฉันมีงานต่อพรุ่งนี้ไว้เจอกัน ตัดเลยแล้วกัน ปิดประเด็นสำหรับวันนี้ก่อนแล้วกันนะคะ ฉันไปก่อนล่ะ ไว้พบกันใหม่ค่ะ โอ้พระเจ้า ยิ่งใหญ่มาก งั้น ไว้แค่นี้ก่อนละกันวันนี้ยังไม่อยากคุยกับฮิวโก้เท่าไหร่ โอ้ โอ้พระเจ้า ตบตีกันหนักมาก เฮ้ย แต่ปีเตอร์ก็มีสิทธิ์ที่จะไล่คลาร่าจริงๆนั่นแหละ เฮ้อ แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นคือเอเลียตมันทำไฟแช็กหายเหมือนกันไง เออ ทีนี้ยังไงต่อดีหนอ แต่เอลีน่าโดนปัดออกแล้ว เพราะฉะนั้นซีเก็บของเอลีน่าไปเลยแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ด้วยเหมือนกัน ยุ่งยากแฮะ เหลือแค่สองคนสุดท้ายแล้วทุกคน โอ้พระเจ้า มา เป็นไงบ้างคะทุกคน ตอนนี้ก็จบ part หกเรียบร้อยแล้วนะคะ เจอเอเลียตเข้าไป <laughs> วันที่ห้าเจอปีเตอร์ วันที่หกเจอเอเลียตนะคะ แต่อย่างที่เจ้าหน้าที่เมอร์เทนส์พูดจริงๆนั่นแหละ เอเลียตเป็นคนหัวร้อนง่ายมากเลยอะ ซียังหาไม่เจอเท่าไหร่ว่าเขามีข้อแก้ต่างอะไรหรือเปล่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวต้องมาลองดูพรุ่งนี้กันละกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องลองถามคนอื่นๆเพิ่มไปอีกทีนะนะ เอาเป็นว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe สนับสนุนซีด้วยนะคะ เดี๋ยวซีจะกลับมาต่อใน part ที่เจ็ด แล้วก็สืบคดีกันต่อค่ะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ